สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่อันจะมาเล่าเรื่องนางตานี ผีสาวทรงเสน่ห์ ไกลออกไปที่ปลายสวน ผีสาวที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี ปรากฏกายขึ้น เส้นผมสยายงดงาม ผิวกายเปล่งปลั่งแม้อยู่ในความมืด กรุ่นกลิ่นกายหอมล่องลอยไปตามสายลม สะกดให้ชายหนุ่มหลงไหลด้วยแรงเสน่หา ชายใดที่ปรารถนาในตัวนางตานีจะต้องหมั่นเกี้ยวพาน เอาอกเอาใจ แล้วใช้มีดหมอลงอาคมตัดเง่าตานี มาเสกคาถา แกะสลักเป็นรูปผู้หญิง เก็บไว้เซ่นวัก จนนางตานีใจอ่อนมาเข้าฝัน จึงถือว่ายินยอมเป็นภรรยาชายผู้นั้น ชายใดที่ได้ครอบครองนางตานีแล้ว ห้ามมีหญิงอื่น นอกจากนางตานีจะอนุญาต มิเช่นนั้น อาจจะถูกเอาชีวิต กล้วยตานีต้นใด ออกปลีที่กลางต้น แสดงว่ามีผีนางตานีมาสิงสถิตแน่แล้ว ชาวบ้านจะทำพิธี พลีพรายนางตานี โดยการเซ่นวักด้วยอาหารและเครื่องใช้ ตกแต่งต้นตานีด้วยผ้าสี เครื่องประดับต่างๆ เพื่อให้นางคอยดูแลให้โชคลาภ คนสมัยก่อนมักไม่ปลูกต้นกล้วยตานีไว้ใกล้บ้าน เพราะกลัวผีนางตานีมาหลอกหลอน แต่จะปลูกไว้ที่ท้ายสวน เพื่อให้นางตานีช่วยดูแลไม่ให้โจรมาขโมยผลไม้ และเป็นการขู่เด็กๆ ไม่ให้ไปเล่นในที่ไกลๆด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องเล่านางตานีของแม่อัน ถ้าชอบ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Eva and Mom Variety ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ว่ามันไรทีด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อชมเวลาที่ใหม่ๆ เจอกันใหม่ที่หน้านะ I love you.